สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีตอนเช้าๆรับอรุณยามเช้า มื้อนี้บ้าน ผมเองกะ น้ำได้ลดลง สะพานน่าจะข้ามได้แล้วครับตอนนี้ สะพานจะข้าม ไปฝั่งอำเภอตระการพืชผลน่าจะได้แล้วครับ ข้ามเขตเป็นของเซเป็ด ตำบลเซเป็ด หลังจากหลายมือที่ฝนมา น้ำกะ มาท่วมสะพานครับข้ามบ่ได้ตอนนี้กะถือว่าข้ามได้แล้วครับ ตอนนี้ ถือว่าโอเค ข้ามได้แล้ว น้ำก็ลดลงหลาย วันนี้ผมมี ปลามานำเสนอนี่ ก็เอิ่นว่าปลา ปักเป้าครับ สวยงามจังนะปลาปักเป้านี่นะ ข้ามได้แล้วครับข้ามได้แล้วตอนนี้ก็ ปลาปักเป้าครับปลาน้ำจืดอีกชนิดหนึ่งที่พองโตได้เวลาเรา จับจะพองโต แต่ว่าถึงแหถึก นั่นนี่ขาดเลยครับ ขาดเลยนะถ้าถึกแหถึกหยังนี่ขาดเลย เบิ่งจินะครับ พองตัวเพื่อจะยุบวู้ลงสับครับไปแล้วไปแล้ว นี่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 จะไปอีกแล้ว ตัวนี้ลงน้ำตื้นเราก็จะจับตัวเพิ่นขึ้นมาใหม่ <laughs> อดีตนี่ อยู่บ้านผมทางขอนแก่นนี่กินได้นะครับนะ แล้วก็เฮ็ด ปลาแดกได้ทำปลาร้าได้ เมื่อก่อน ปลาแดกปลาเป้า เอาไปหมกครับใส่ใบตอง แต่ปัจจุบันคนบ่นิยมกิน ก็เนื่องจากว่าคนว่ามันกินแล้ว มันมี โตมันมีสารพิษ อันนี้เท็จจริงปานใดก็บ่รู้แต่ว่าโบราณกาล ที่ผมเป็นเด็กน้อย อีพ่ออีแม่ก็พากินอยู่เด้ครับปลาปักกระเป้านี่ บ่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นหยังคือจังว่าเป็นพิษสมัยก่อนก็จะที่เป็นพิษเนี่ยก็คือมันกินหมากกระเบานำริมห้วยนำริม แม่น้ำใหญ่ๆครับมันกิน มันกิน หมากกระเบา นะพอแต่น้ำลดก็พี่น้องก็ สัญจรได้ สบายขึ้นครับบ่ได้อ้อมไกลคือเก่าแล้ว อ่ะปลาปักกระเป้า ตอนนี้เขาจะปล่อยเขาขึ้นสู่ธรรมชาติในจังหน่อย เออลืมเว้าให้ฟังว่า เวลาเฮา กัดหางแล้วปล่อยสมัยก่อนเป็นเด็กน้อยเป็น วัยรุ่นไปหาปลาน้ำห้วยหนองคลองบึงนี่ครับ เวลาเขากัดหางนี่ มันจะโมโหร้ายครับ มันจะไล่กัดหมู่เด้ มันจะไล่กัดหมู่ที่ไปว่านแหนำกัน กัดหางมันจักหน่อย ให้มันเจ็บมันจะมึนนะ โมโหร้ายเลยละไล่กัดขากัดแขน โห้ยเป็นตะเบิงสมัยตะกี้ อ่ะคืนสู่ธรรมชาติเด้อคุณปักเป้าเด้อ นี่ยังบ่ทันได้ยอมไปอีก <coughs> อีกสักครู่เขาก็สิแวบตัวลงนั่นนั่นนั่นเขาแวบตัวลงแล้ว แล้วเขาก็สิ ไปแล้วครับบานนี่น่า เดินทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดีครับ